ผลไม้ป่าพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคนเนาะที่มาเบิ่งมาส้มทักทายสบายดี มากระทันพี่น้อง นี่ มากระทันมากระทัน
ที่ผมไม่ได้แซ่บเลย
อืม
แต่ก็รสดีพอดีแซ่บเลย
คักกะลีพี่น้องเอ้ยพวกนี้โหเป็นผัวเป็นพวงเป้าถูดกแท้ดกว่า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเก็บเก็บเก็บ นี่นะซุกคือบักแอปเปิ้ลนี่ อืม ป๊อดผู้ทั้งผู้แห่งก็หลายเนาะพี่น้อง โห โห มันฟู
ที่สมที่จิ้มรสดีแซ่บเลย
อยู่ แม่นสมสม สมสมหวานหวานต้นต้นนี่ก็บ่หวานแห้งดอก ออกสมไร้กลัวนี่หมาก หมากสำนี่นะพอดี
หมากกระท่านต้นนี้ขอดีของมันคือมันบ่แมง
บ่ค่อยแมง แมงอยู่กับแมงบ่หลาย
มันหมากมันงามแฮง
นี่หมากงามงามพี่น้องเอ้ยโห
คือต้นแอปเปิ้ล
แม่นเป็นหมากแอปเปิลน้อยเนาะ
เรื่องแอปเปิ้ลเนาะ
มา
ชุบเป็นหมากแอปเปิ้ลมาดีเด้อ
อ๋อถุงเนี่ยผู้พวกน่ะนะ อืมต่อยลงมาหล่นก้องอยู่พี่น้อง อืมกรอบกรอบ อืมอืม
มันนวลลายเนาะ
อืมนวลหลายหลายบ่คือต้นน่ะนะต้นนั้นนวลน้อย
นวลลายมันเสีย
อ๋อเป็นผัวเป็นผัวอยู่
งาหมากดิบกินแบบสิพอดีเฮิมที่กินแซ่
สมสมหวานหวานบ่สมสม
โอ้พี่น้อง
หักสมแซ่บเด้อ
ถ้าอยู่ฝั่งถ้าอยู่ฝั่งไทยนะเขาเจะซื้อกันเฉยไป
อืม
ไปขายในเมืองนี่ป้าด พุทราพุทราป่า
อืม อ๋อตัวความ ความมันดกความมันหลายโห สะอ้อนเฮามาเห็นล่ะมื้อน่ะมาหาเขียดกับแม่ย่ายังบ่สุกหลายเท่ามื้อนี้ อันนี้ขนาดว่ามื้อมื้อก่อนน่ะมันล่มเลยมันล่มแฮงมันหล่นแล้วงัวกินเบิด
ซาป่า
ดกแท้ดกว่า มาเก็บเอานำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องซื้อบ่ต้องอันนะเก็บเอา ได้กิน อืมหมากแบบหมากเทาๆมันหมากอย่างนี้นั่นน่ะสุกคักๆอะนะ หวานเด้อ เขาเจ้ากวนมันบ่เสียงแซวๆ
ซุปแดงๆแบบแซ่บ
หวาน หวานอยู่เด้อ เคาะเคาะลงมาดู อืมอยู่เทิงอะนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งขยายกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ที่มันลายอะไรในงาน นี่นี่นี่ นี่ลายอะไรนี่ นี่นี่นี่
อืมเคาะเคาะ ลงมาเลย โหดโหดโหด พี่พี่เคาะเคาะงากลางอะงาทางในในน่ะเออนั่นแล้ว ยับเข้าไปอีกด้วยค่ะ อืมพี่น้องโดนปูปีปูปี อืม
ฟ้าแดง
อ๋อ แดงหุ่งเลย
กระทันหวานกว่า มันบ่หวานซ้ำนี่นะพอดีกินสม
อ้าว อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออเถอะพี่น้อง
ผลไม้ป่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าเหยียบไปเลยเก็บเก็บ
ตามฤดูกาล
งามไปแต่เบิ่งเบิ่งเก็บมางามๆพี่น้องเบิ่งอู้ โหนะนี่พี่น้อง งามเลย มีหยาว่าเก็บไปขายเขาสิบ่ซื้อบ่ <laughs> บ้านนอกเขานี่เขาบ่ซื้อดอกว่ะ
บ่ไปซื้อดอก อยู่ในเมืองน่ะบ่แน่คือกัน
โอ้ยงามเลยแท้
ในเมืองเขาเจ้ามักกิน กินส้มแบบว่าจ้ำรสดีหรือว่า เกลือที่เขาเจ้า กิน
อืม
กับน้ำปลาหวานก็จะแซ่บ
ปลาหวาน ไปขายเขาเจ้าก็ซื้อได้นี่
ผู้ใดได้ก็สั่งมา
<laughs>
สิมาเก็บไป ขายฮะ เอาบ่แพงนะโลละสามบาทก็เอา
โอ้ยชาวบ้านก็เหมือนเขียครึ่งกระตาเอาบ่ <laughs> เนาะ
จานหนึ่งได้อยู่นะ ห้าโล
หากินหมากเหี่ยวๆอืมงามไปแถวนี้สมบูรณ์ค่ะ อืม มากินให้พี่น้องเบิ่งก่อน
อันนี้หน้าอันเด้อพี่น้อง อันนี้หน้าใครพี่น้อง นี่คือหน้าเขาอัน บ่าวบอยว่าจะขายแหละสองแสนนั่นแหละนี่แหละตอนหน้าทงนี่แหละ เพิ่นว่าจะขายสองแสนนะเป็นมูลของพ่อเพิ่น นะเหือนะลงไปถอด
ต้นดุ่มนะก็มี อืม
ต้นกระทันนี่สิมีแต่ อยู่หน้าของอัน นี่แหละเขาบ่าวบอยนี่แหละมีมัน คนอื่นก็บ่มีดอกอยู่แถวหน้าทางอื่น ทางหน้าก็บ่แซ่บบ่ได้แต่ว่าต้นนี้มันงามกว่าหมู่สีสันมัน ลูกมันเบ่งแล้วก็ใหญ่
นี่เหรอ
นวลหลาย ใหญ่ก็ใหญ่นวลก็หลายพอนวล
กินคักๆเนาะ
กินกับโรตีแล้วก็ใส่หมักพริกจักหน่อย
ยำแตกปัวๆ
แซ่บ
อืมยังเหลืองหุ่งอยู่แล้วมันเก็บ
ก็มันแปลว่าอยากเราก็ขี่รถมาเอา ผมบ่ขี่มาบ่ฮอดสามนาทีก็ฮอด
แม่นแนวเราอยาก พ่อบ่ต้นนี่ไปเอาต้นลุมบ่
คนละหน่วยน้อยเด้อตัวนั้นเนาะ
ต้น หน่วยน้อยหน่วยหวานตัวน่ะปะ
หน่วยน้อยหน่วยน้อยใสๆประมาณ เอาไปกินสองตัว
เก็บเอาอีกไหมฉันจะไปกินส้ม งามบัดเลย ขนาดบ่ดาวเพิ่นต่อยลงเลยได้นี่ ยังกุกโพกเลยค่ะเด้อ อืม แค่ต่ำๆมันนี่นะเหี่ยว มันงาม
นี่นี่งานนี่ตาสะออนนี่งานนี่
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ซูมรถซูมคุณ คุณจิบรถ
งามปะ ไปต้นลุม หาต้นลุมเอาไม้สาวเด้ ต้นลุมน่ะก็สุกหุ่งอยู่ สะอ่อน แต่ว่าเขาก็กินน้ำอยู่แต่ว่ามันกินบ่ไหวมันหลายแฮะ เจ้าก็มาเอาอยู่ ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยต้นนี้ก็เพราะต้นนี้ เบิ่ง ต้นนี้แห้งเหี่ยว
นี่ดอกตาโอ้ยตัวนี้ลาย
ป๊าดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง ต้นนี้ต้นโปรดของเฮาเลย มันมีแต่ต้นโปรด อืม ทุกดู อืมหวาน เดี๋ยวมาต่อยทั้งพี่
สองรถพี่น้องเอ้ยสม ต้นน่ะสมต้นนี้ออกหวานๆหลายกว่าสม ก็
ต้องมาให้มีมันจังไร ต้นนี้อยากแม่งหลายกว่าแล้ว
หวานแล้วเป็นแนวกินเลย
อืมกโขกเนาะขอแล้วมาขอมาเก็บบาทเดียว อืม อืม พี่พี่ทั้งพี่ ชุกไรเลยทั้งนี้ อืม โอ้ยขาเดียวก็หล่น ยับขึ้นมาอีกวางเทิงวางเจ้าต่อยทั้งพี่ ขางทั้งพี่ อืม
อ๋อเดี๋ยวจะมีกินบ่ไหว
ป้าดโถพี่น้องเอ้ยเต็มแผ่นดิน อืม แซ่บบ่
ไปอย่างกินอย่างกินไม่เหอะ ไปแหละ ความสุขมันหวาน
อืม แซ่บ
บักโดยังกินเห็นเนาะ
อืม
บ่โด
เฮ็ดเป็นอัน นกกระทันอบแห้งนะ แซ่บเลย
เป็นแบบบ๊วยน่ะนะคือสิแซ่บ
ให้มันแห้งๆบ่ อบ
แบบบ๊วยหั่นเด้ ที่เขาซื้อกินน่ะเขาแช่บ๊วยแช่บ๊วยน่ะ เขาเขาดองน้ำผึ้งมาเด้ เขาเห็นอะไรบุ นี่เขาใส่อัน ถุงมาขายให้เด็กน้อยนะถุงละลูกละลูกนะ รู้เขาเห็นอะไร
อืมหวานดี
ดองน้ำผึ้งนี่คือสิหวานอยู่
พี่น้องจ้าผม ความงามอืม กินข้าวต้น ข้าวหุงก่อน อืม
งัวก็มักกิน
อืม
ที่นี่บ่มีดอกชาเนาะเป็นอะไร
แซ่บ หวานหวาน โดกันยังอืม ยังเปรี้ยวปากน้ำ ลงมาอีก ผ่านลงมาอีก กระเทินไหนมาเอาเลย ในน้องเท่นบ่อยากบ่เนาะ
ต้นเฮือนเราก็มี
เออต้นในแคมเพื่อนเราก็มีเนาะ ต้นนั้นเด้เป็นอะไรสมแห้งบ่
อะไร
แคมเพื่อนเพิ่นน่ะ
ผม บางต้นก็ออกคมๆอะไรกว่า
อืม ผ่านลงรถทางนั้น จะไปเก็บป๊าดเถอะพี่น้องเนาะ ต้นโคบๆลง เป็นยังเขาเห็นลายแล้วมันสอนเด้ นี่ผม เบิ่งทางกล้องอะไร จากพี่น้องสิเห็น ตกร้อนอยู่ มีแต่หมากพอดีเก็บนี่พอดีกิน พอดีกินพอดีกิน หมากอันนี้มันอยากกระดูกหลาย นวลบ่ค่อยหลายต้นต้นแรกนวลหลาย อันนี้ผัดในใหญ่แน่ กระทันต้น <laughs> อัน นอนก็เลือกกินหมากหวานนะ ตัวใดนอนเจาะน่ะมาคือหมากนั่นน่ะหวาน หวานแห้งอะนะ
ท่านแม่
สะออนบ่โดมึงก็ยังกินบ่โด อืมหมากงามๆ
อ่ะอ่ะเออไม่เก็บอยากอ่ะ ก็แม่คมบูบด คือหมักหมักใสๆดีกว่า กินกับรสดีแซ่บ
นี่พี่น้อง เก็บเอาซ้ำนี่แหละซ้ำที่เรากินเนาะ อยากอีกก็มาเก็บเอาอีก ยังพอได้กินอยู่เดือนนี่นะ ห้าเดือนหน้า จากนั้นมันก็สุกหล่นถิ่มเบิด งามแท้งามว่า เห็นแล้วก็สะอ่อน ไปพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อกลับเมื่อกินสมก่อนบัดนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อที่มาเบิ่งมาชมพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดีเราเด้อไม่เมื่อเมื่อ เมื่อ